นี่คือเรื่องราวปาฏิหาริย์ของทีมชาติกรีซแชมป์ยูโรที่ทั้งโลกแทบไม่อยากเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริง อย่างที่เรารู้กันเนี่ยว่าทีมชาติกรีซเนี่ยตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันเป็นทีมชาติที่ไม่มีใครพูดถึงเลยด้วยซ้ำพวกเขาไม่เคยชนะทัวร์นาเมนต์ใหญ่อะไรเลย แต่การเข้ามาถึงของโค้ชชาวเยอรมันอย่างออตโตเรฮาเกลเนี่ยที่เข้ามาปรับเปลี่ยนทุกอย่างของทีมชาติกรีซไปในทางที่ดีขึ้น ออตโตเรฮาเกลเนี่ยไม่ได้สร้างทีมจากทีมที่มีซูเปอร์สตาร์ล้นทีม แต่เขาเริ่มจากพื้นฐานที่สำคัญอย่างการเข้าใจระบบ และการเล่นอย่างมีระเบียบวินัย และปาฏิหาริย์ของกรีซเนี่ยมันก็เริ่มขึ้นในทัวร์นาเมนต์ยูโรปี 2004 ที่จัดที่โปรตุเกส กรีซเนี่ยถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับเจ้าภาพ แต่พวกเขากลับสร้างความช็อกแรกด้วยการชนะโปรตุเกส2-1 ในนัดเปิดสนาม จากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ผ่านเข้ารอบแบบแทบไม่มีใครเชื่อสายตา และในรอบน็อกเอาท์เนี่ยพวกเขาก็เขี่ยแชมป์เก่าอย่างฝรั่งเศสตกรอบ เอาชนะทีมชาติเช็กที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในยุคนั้น ด้วยฟอร์มสุดร้อนแรงของทีมชาติกรีซเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศแบบที่ไม่มีใครคาดคิด ซึ่งรอบชิงชนะเลิศเนี่ยพวกเขาก็วนกลับมาเจอกับเจ้าภาพโปรตุเกสอีกครั้ง ซึ่งทีมชาติกรีซเนี่ยก็ไม่ทำให้ผิดหวังเนื่องจากพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะโปรตุเกสเจ้าภาพได้ในสกอร์1-0 ประตูชัยจากลูกโหม่งของอันเจลอส ซาลิเตียสกลายเป็นตำนานที่ทำให้กรีซเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ยูโรปี 2004 ได้ เมื่อเราลองมองไปในระบบของเรฮาเกลเนี่ยจะพบว่าระบบของเขาเนี่ยมันเรียบง่ายมาก ตั้งรับให้แน่นวินัยสูงรอจังหวะเดียว แต่มันกลายเป็นสูตรที่หยุดซูเปอร์สตาร์ได้ทั้งยุโรป และทีมชาติกรีซเนี่ยก็เป็นบทพิสูจน์ที่ทำให้ทั้งโลกเนี่ยได้รู้ว่าฟุตบอลไม่ได้มีแค่คนที่เก่งกว่า แต่มันก็มีคนที่กล้าพอที่จะเชื่อในระบบของตัวเอง และสุดท้ายเนี่ยยูโร 2004 เนี่ยอาจจะไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่ถูกจดจำมากที่สุด แต่สำหรับทีมชาติกรีซเนี่ยมันคือบทพิสูจน์ว่าระเบียบและหัวใจเนี่ยก็สามารถสร้างตำนานได้ และถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาเพื่อพูดคุยกับเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จาก 12thTalk